สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top Eleven วันนี้ก็กลับมาพบกับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามแอดมินนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดมินนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆที่ เข้ามาคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆนะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะคำถามดีๆนะครับที่แอดมินตอบไปแล้วเพื่อนนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับถือว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทั้งหมดนะครับ เอฟ ซี ทุกคนเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็มีเรื่องราวหลายเรื่องราวมาอัปเดตกับเพื่อนๆนะฮะประเด็นที่แอดมินติดค้างเพื่อนๆอยู่เมื่อวานนี้นะครับแอดมิน ที่เพื่อนๆถามมาว่าแผนของ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าแผนของ โชเซ่ มูรินโญ่อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแอดมิน นำมาให้เพื่อนๆดูวันนี้เป็นแผนของโชเซ่ มูรินโญ่นะฮะแล้วก็แผนของครอปด้วยนะฮะแล้วแถมให้แผนของเอ่อ ของอาร์เซนอลนะครับแผนอาร์เซนอลใครที่คุมอาร์เซนอลเนี่ยจำไม่ได้ แล้วก็อีก ไหนๆก็ไหนๆนะครับแผนของโชเซ่ มูรินโญ่ที่คุมทีมโรม่าแล้วก็แถมของเซบีย่าให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดู ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวเราฝากตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการโทเค็นไปทำทีมนะฮะในช่วงนี้นะครับ ไปเสริมทีมนะครับในราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถติดต่อแอดมินมาได้นะฮะเดี๋ยวแอดมินจะส่งลิงก์ไลน์ให้นะครับแล้วก็ติดต่อกับคุณเกริกได้เลยนะครับอันนี้นะครับของคุณเกริกไกรวันนะครับ หนึ่งพัน โทเค็นอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เก้า บาทเท่านั้นเองนะครับประหยัดตังค์ของเพื่อนๆไปได้ครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าในตัวเกมนั้น หนึ่งพัน โทเค็นมัน สาม สามพัน กว่าบาทนะครับ หนึ่งพันสามสิบเอ็ด โทเค็นอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถูกลงครึ่งต่อครึ่งนะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์หลักของแอดมินนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดู ตัวที่แอดมินบอกเพื่อนๆไว้นะฮะว่า อ่าเป็นเกี่ยวกับ นี่นะครับเกี่ยวกับแผนต่างๆนะครับแผนการนำทีมต่างๆนะครับ ออ ของเซอร์อเล็กแอดมินพูดไปแล้วนะฮะเดี๋ยวจะมาดูของ เอ่อ เริ่มกันที่แผนของลิเวอร์พูลก่อนนะแผนของครอปนะฮะทาง เนี่ยครับทาง ทางซ้ายมือเป็นของครอปนะครับทางขวามือเป็นของอาร์เซนอลนะครับจะเล่นในสไตล์เดียวกันครับคือ สี่ สาม สาม ครับเนี่ยครับแบบนี้เลยนะครับ สี่ สาม สาม นะฮะ ก็จะมีกองหลังสามตัวนะครับกองกลางก็จะมีเอ่อ กองกลางก็จะมีเอ่อ โจนนะฮะฟาบินโญแล้วก็แฮนเดอร์สันนะครับสามตัวแล้วก็ ในแนวรุกนะฮะมีโจต้ามีเก็บอ่า อะไรนะครับแกปโปเหรอครับกัปโปกัปโปแล้วก็ซาร่านะฮะ แผงหลังก็มีโรเบอร์สันวันไดนะฮะ โคนาเต้แล้วก็อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับผู้รักษาประตูเป็นอาริชอนเบเกอร์นะครับนี่ก็คือแผนของ อ ทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับแถมให้ฝั่งของ อาร์เซนอลนะครับก็เล่นสไตล์เดียวกันครับคือ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาเป็นตัวเป็น แรมเดลนะครับ กองหลังเป็นไวท์เป็นโฮดิลนะครับเป็นกาเบรียลนะครับชินเชโก้นะครับกองกลางเป็นโอเดกาดนะครับ ปาเตแล้วก็ ใครครับเขาอ่านว่าอะไรเนี่ย ฮาก้านะครับชาก้านะครับ อ่าแล้วก็กองหน้ามีซาก้ามีเจซุสนะครับมาติเนลลี่นะครับนี่ครับ นี่แถมให้ด้วยของอาร์เซนอลนะครับ นี่ใครใครอยากวางแผนแบบนี้ก็จัดได้เลยนะครับ อันนี้ก็เน้นกองหลังเหนียวไว้ก่อนนะฮะเน้นกองหลังเหนียวไว้ก่อนนะเน้น กองหลังเหนียวแล้วก็ใช้ ปีกสองข้างทำเกมนะครับ กองหน้าต้องเร็วนะฮะ แล้วก็มีตัวจ่ายบอลดีๆอยู่ตรงกลางนะครับนี่เน้นจ่ายบอลตรงกลางนะฮะ อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะฮะแผนนี้นะครับ สำหรับคนที่อยากได้แผนของครอปนะก็แถมของอาร์เซนอลให้ด้วยเลย มาดูแผนของโชเซ่มูรินโญ่กันบ้างครับที่ทำทีมโรม่าปีนี้นะครับ ได้ผลดีเหลือเกินนะครับ อ่าก็ก็ตามนี้เลยครับผู้รักษาเป็นตัวรุยปาติซิโอนะครับ แล้วก็กองหลังมีสมอลลิงนะครับ แมนชินี่แล้วก็ไอบาเนสนะครับ กองกลางมีถึงสี่ตัวครับอ่าสปินาโซล่านะครับเมติกนะครับคริสเตียนคริสเตียนนะครับแล้วก็ เซลิกนะครับกองหน้านะฮะมี มีกองหน้าสองตัวนะครับมีกองหน้าตัวรับตัวหนึ่งครับเป็น เปเลชินี่นะครับ แล้วก็ หน้าเป้ามีสองตัวครับคืออา อาราฮัมนะครับ อับราฮัมนะครับอับราฮัมแล้วก็ ไดบาร่านะครับอันนี้ก็คือ ฝั่งของโรม่านะครับ ที่เป็นคู่ชิง ก็แถมให้นิดนึงนะครับสำหรับแชมป์เนี่ยทีมแชมป์นะครับ ก็เป็นเซบีย่านะครับเนี่ยครับ ก็เป็นอเล็กซ์เตเลสนะครับแล้วก็เป็นอเล็กซ์เตเลสเนี่ยย้ายมาจากแมนยูนะแล้วก็มี กูเด้นะกูเดลนะครับเบเด้นะครับแล้วก็ นาวาสนะครับ บูโน่เป็นผู้รักษาประตูนะครับกองกลางมีนะฮะ สองตัวนะฮะ กองกลางมีสองตัวแล้ว กลางตัวรุกอีกตัวหนึ่งนะฮะ กลางรับกลางลุกนะมีกลางรับนะฮะก็คือ รากิดิกนะครับเฟอร์นันโดแล้วก็มีกลางลุกครับโอลิเวอร์นะครับ ปีกนะครับมีมีไบรอันนะครับแล้วก็โอแคมโปสนะครับ กองหน้าเป้ามี เอ็น อ่าเอ็นเนสรีนะครับเอ็นเนสรีนะครับหน้าเป้านี่ก็คือโฉมหน้าของทีมแชมป์ ยูฟ่านะฮะยูฟ่า เออไม่ใช่สิ ไม่ใช่ยูฟ่ายูฟ่าคัพอ่ะ ไม่ใช่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขาเรียกอะไรนั่นแหละครับถ้วยรองนะถ้วยรอง นะฮะ นี่ก็โฉมหน้าของทีมแชมป์เลยนะครับที่คว่ำโรม่าไปได้นะครับ อ่ะนี่ครับวันนี้มานำมาฝากกันแล้วก็เดี๋ยวแถมให้ อีกนิดนึงครับเป็นทีมยอดเยี่ยมนะทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกนะครับเขาจัดอย่างนี้ครับ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับ เนี่ยฮะจัดมาอย่างนี้ก็คือมีผู้รักษาประตูเป็นโป๊ปนะครับนิกโป๊ปแล้วก็ มีกองหลังสี่ตัวนะครับ เนี่ยกองหลังสี่ตัวเป็นทิปเปียสโตนนะครับ ซาลิบาแล้วก็ เอ่อ เอสตูปิยานนะครับเอสตูปิยานนะครับ กองกลางมีโรดี้ครับโรดี้เฮ้ยไม่ใช่กองกลางสิเขาเรียกว่าอะไร เอ่อกลางรับอ่ะกลางรับมีโรดี้กลางรุกมีสามตัวเลยมี อ่าเดบอยนะฮะ เดกาดนะฮะแล้วก็แรดฟอร์ดนะครับ ส่วนกองหน้ามีเคนกับฮาแลนด์นะครับมีเคนกับฮาแลนด์นะครับ นี่ก็ทีมที่เป็นทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกนะครับซีซั่น ยี่สิบสามนะครับที่ผ่านมานี่เองนะครับเขามีการจัดทีมกันแบบนี้ อ่ะแถมให้นะครับแถมให้อันนี้แถมให้นะครับยังเหลือใครอีกนะที่แอดมินยังไม่ได้ เอ่ออันเชลอตติเหรอหรือมาดริดนะเหลืออันเชลอตติ นะครับแล้วก็ เป๊ปนะเป๊ป เป๊ปเนี่ยเหลืออันเชลอตติแล้วก็เป๊ปกัวดิโอล่านะครับเดี๋ยวแอดมินขอไปค้นหานะครับเดี๋ยวจะมาในคลิปถัดไปนะครับ อ่าอันเชลอตติกับมาดริดใช่ไหมคุมมาดริดแล้วก็เป๊ปนะฮะเป๊ปกัวดิโอล่านะครับคุมแมนซิตี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะหามาให้เพื่อนๆได้ ชมในคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ คอมเมนต์ของเพื่อนกันก่อนนะครับมีคอมเมนต์อะไรน่าสนใจวันนี้นะครับ คอมเมนต์ของเพื่อนๆนะฮะวันนี้ผมชิงแชมป์ ด้วยครับแอดมาเชียร์หน่อยนะครับสิบหกห้าศูนย์อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวแอดจะไปเชียร์นะครับขอบคุณคุณ user C N ทรี นะครับ กดไลค์กดหัวใจให้ก่อนนะครับพอจบลีกดาวนักเตะลดหมดเลยอ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้เดิมนะฮะความรู้เดิมเดี๋ยวแอดมินจะอธิบายอย่างนี้นะ คือพอจบลีกปุ๊บนะ ถ้าเพื่อนๆได้เลื่อนชั้นนะครับ จบอันดับ หนึ่งถึงแปด ได้เลื่อนชั้นแน่นอน ได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในเลเวลสูงขึ้น คำว่าได้เลื่อนชั้นไปเล่นในเลเวลสูงขึ้นมันมีคำอธิบายแบบนี้ เอาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็เหมือนเพื่อนเล่นอยู่ อ่า ประถมนะ อ้าว เล่นอยู่ประถมนะครับ เล่นอยู่ทีมลีก ตอนนี้เลเวลหนึ่งก็คือประถม พอขึ้นเลเวลสอง เพื่อนไปเล่นกับทีมมัธยม เป็นไงครับ ทีมของเราเหมือนอ่อนลงไปใช่ไหมครับ เหมือนอ่อนลงไปนั่นแหละครับ เป็นเหตุผลที่ดาวมันลดลงไปนะครับ เอาง่ายๆเลย คือเราไปเตะกับรุ่นพี่อ่ะ เรารุ่นน้องไปเตะกับรุ่นพี่อ่ะ เขาเก่งกว่าไงนะครับ ทำให้ดาวเราลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันเป็นกติกาของ Top สิบเอ็ด อยู่แล้วนะครับ แต่นะ แต่ถ้าเพื่อนไม่ได้เลื่อนชั้นขึ้นไป เพื่อนจบอันดับเก้าลงไปนะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เนี่ย จบอันดับเก้าเป็นต้นไปเนี่ย คือไม่ได้เลื่อนชั้น ดาวของเพื่อนๆจะอยู่เท่าเดิม คือเลเวลเพื่อนก็จะอยู่เท่าเดิม ไม่ได้เลื่อนนะครับ ฮะ อันนี้ ก็ทำความเข้าใจกับเพื่อนๆนะฮะ เดี๋ยวอธิบายแบบนี้แล้วกัน จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณนะ แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณ อ่า user T D Defy นะครับ ที่มาร่วมคอมเมนต์กับพวกเรานะครับ ไม่ต้องเสียใจนะฮะ ดาวลดลงไปเราก็ฝึกซ้อมนะฮะ ฝึกซ้อมมากขึ้นนะครับ เก็บกล่องเขียวเยอะๆเราฝึกซ้อมมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงคูณสองเนี่ยอย่าทิ้งให้มันเปล่าประโยชน์นะครับ ฝึกซ้อมด้วยช่วงคูณสองเนี่ย มันจะบวก บวกเร็วมากนะครับ วันหนึ่งมันจะมาประมาณ สี่ห้า ครั้งอ่ะ ฝึกให้หมดเลยนะครับ แต่ก็ต้องเก็บกล่องนะครับ ขยันเก็บกล่องเขียวเยอะๆนะครับ ใช้อย่างประหยัดนะครับ อ่ะ คุณฟิชนะ คุณไฟริสนะครับ บอกว่าโค้ชฝึกเข้มข้น เอ่อ ที่ได้มาจากสปอนเซอร์พิเศษ ถ้าไม่ใช้มันจะอยู่ไหมครับ อ่า ไม่อยู่นะครับ พอฤดูกาลถัดไปมันก็มีกิจกรรมสปอนเซอร์พิเศษมาใหม่นะครับ มันก็จะลบนะฮะ ลบไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรีบใช้เหอะนะครับ รีบใช้เหอะนะครับ อย่าเก็บไว้เลยนะครับ ไม่มีมรดกตกทอดนะฮะ คือตก เอ่อ ฤดูกาลจบก็จบนะฮะ อืม ฤดูกาลใหม่มาก็เริ่มใหม่นะครับ ในเรื่องของสปอนเซอร์พิเศษนะ กิจกรรมอื่นๆด้วยนะฮะ กิจกรรมอื่นๆด้วย จบฤดูกาลก็คือจบนะฮะ ยกเว้นโทเค็นกล่องพวกนี้มันสะสมไปได้นะครับ สะสมไปได้นะครับ สมมุติแอดมินเก็บกล่องตัวนี้ ห้าร้อย หกร้อย แล้วมั้ง แอดมินเก็บเนี่ยนะครับ ก็มันก็สะสมไปฤดูกาลถัดไปได้นะครับ ถ้าเราใช้อย่างประหยัดประหยัดนะครับ เอ่อ อยากให้อะไรนะฮะ อยากให้ทีมครองบอลเปอร์เซ็นต์เยอะๆ แนะนำหน่อยครับ อ๋อ เปอร์เซ็นต์การครองบอลเยอะๆใช่ไหมฮะ อยากให้ทีมครองบอลเยอะๆนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งนะฮะ นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้ลืมไป เมื่อกี้คุณซูเปอร์ครานะครับ ซูเปอร์ครา ผมอ่านผิดหรือเปล่าเนี่ย ซูเปอร์กรานะ ขอบคุณมากๆนะฮะ เดี๋ยวอยากให้เพื่อนๆไปดูตรงหน้า หน้าของเกมนะครับ ตรงเมนูการฝึกซ้อมนะครับ เมนูการฝึกซ้อม เออ ปั๊บฮะปั๊บ ไปที่ทีมก่อนก็ได้ไปดูนักเตะกัน นักเตะมันจะมีทักษะอันหนึ่ง นะฮะ ทักษะอันหนึ่งนะครับที่ ในเรื่องของ มันมีทักษะตัวหนึ่งที่เป็นเรื่องของการจ่ายบอลการเลี้ยงบอลนะครับการเลี้ยงจ่ายบอลการเลี้ยงบอล การจ่ายบอลดีการเลี้ยงบอลดีอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ที่ กอง กองกองหน้ากับกองกลางส่วนใหญ่จะอยู่กองหน้ากับกองกลางกองหลังไม่รู้มีหรือเปล่านะทักษะไม่มีนะไม่เปิดมีแต่มันไม่เปิดนะครับส่วนใหญ่กองหลังจะไม่เปิดตัวนี้ อ่ะนี่มีจ่ายบอลอยู่ ก็เป็นกองกลางนะครับกองกลางผสมกองหลังนะครับ ก็มีการจ่ายบอลทักษะการจ่ายบอลอยู่นี่ นะครับ ก็ตัวนี้ นะครับเราสามารถฝึกให้นักเตะนะครับ มีทักษะพวกนี้เพิ่มขึ้นได้แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากให้การครองบอลนะการครองบอลดีนะ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์การครองบอลมากกว่าทีมอื่นทำยังไงนี่ที่เพื่อนถามที่เพื่อนๆถามมาเมื่อกี้นะฮะ เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวแอดมินจะตอบแบบนี้นะฮะ คือในขณะที่เพื่อนๆแข่ง นะครับมันจะมีตัวหนึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับ นะฮะเดี๋ยวไปดูศูนย์ฝึกซ้อมนะเราไปดูที่ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับการครองบอลเห็นไหมครับตัวที่ ตัวที่สามนะตัวที่สามจากซ้ายมือมีรุกมีรับแล้วการครองบอลเห็นไหมครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอลตัวนี้นะครับเวลาเราฝึกซ้อมนะครับ ให้เปอร์เซ็นต์การครองบอลตัวนี้ มัน มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับถ้าเพื่อนๆเน้นการครองบอลนะครับก็คือเป็นสิบไปเลยนะครับเป็นสิบไปเลยนะครับ แล้วนะครับ แล้วทีนี้ ถ้า เพื่อนๆสมมุติว่าเพื่อนๆเข้าไปชมเกมนะครับให้กด นะให้กดสั่งทีมให้เน้นการครองบอล ใช่ไหมฮะเน้นการครองบอลตรงนี้นะครับ มันจะช่วยได้นะครับ นอกจากเต็มสิบแล้วเวลาเราไปควบคุมเกมนะไปสั่งสั่งการไปคุมทีม ให้สั่งการตัวนี้ด้วยนะครับให้สั่งการให้เน้นการครองบอล นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นใช่ไหมมันจะมี ในเรื่องของโค้ชอะนะครับออกคำสั่งอยู่ข้างสนามนะครับ นะครับ เพิ่มการครองบอลเข้าไปนะครับให้นักเตะมีการครองบอล เน้นการครองบอลนะครับอย่าไปกดตัวอื่นนะฮะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้การครองบอลดีนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งนะฮะในด้านของ การวางแท็กติกนะการวางแท็กติก นะกลับเข้าไปที่เมนูแท็กติก เห็นตัวหนึ่งมันจะมี ครองบอลเนี่ย แย่งแบนแย่งบอลมาครองเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งครับนี่ ตัวที่ เวลาคู่ต่อสู้ได้บอลจะพยายามบีบแล้วก็แย่งบอลออกมาให้เร็วที่สุด นะครับอันนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็นสูงไว้นะครับ และทีนี้มันเรื่องของตัวนี้ด้วยครับสไตล์การผ่านบอลนะครับมีนะฮะมีผล ถ้าเป็นการส่งบอลแบบสั้นๆนะครับ จะมี การครอบครองบอลที่ดีกว่าเห็นไหมครับมันมีคำอธิบายอยู่จะมีการครอบครองบอลที่ดีกว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้เน้นการครองบอลก็เลือกให้เป็นสั้นนะครับแบบนี้ นะครับ นะครับอันนี้ก็มีส่วนนะครับมีแค่เนี่ยตัวเนี้ยครับก็คือสิ่งที่ต้องเพื่อนๆต้องทำ นะฮะ ครับ ก็มีเท่านี้นะครับในส่วนของการครองบอลนะครับ แล้ว นะฮะใน ในก่อนแข่งอ่ะก่อนแข่งที่นี้พูดถึงก่อนแข่งนะครับ เพื่อนๆต้องจัดไอ้จัดกล่องนะจัดกล่องให้เต็มนะฮะ จัดกล่องให้เต็มยังไงนะครับเพื่อนๆเข้ามาในตารางการแข่งขันแล้วกดที่คู่ของเราขึ้นมาแล้วกดการเตรียมพร้อมตรงนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับการ มันจะมีเตือนว่ากล่องเขียวนะครับเนี่ยกล่องฟ้า นะครับจัดให้เต็มนะครับเนื่องจากว่าอะไรนะครับ นะครับเนื่องจากว่าอะไร มันจะไปส่งผลกับการเล่นครับระหว่างการเล่นถ้าเกิดพักผ่อนเต็มที่ทั้งสิบเอ็ดตัวเนี่ย นะมันจะเหนือพลังมันจะเหนือกว่าปกตินะครับก็คือถ้าเราพักผ่อนไม่เต็มที่มันก็จะ เป็นภาพแบบ ดูภาพรวมก็ได้ครับภาพรวม ดูทีมก็ได้ว่า ถ้ามันไม่เต็มหลอดนะนะครับมันไม่เต็มหลอดมันมีบางคนที่ไม่เต็มหลอดนะครับมันก็จะระหว่างแข่งมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆทำให้นักเตะอ่อนล้านะครับ หรือแม้แต่กระทั่งกล่องฟ้านะครับกล่องฟ้า ถ้าเราไม่ ทำให้มันเต็มนะฮะเป็น สุดยอดแบบนี้นะครับ ขวัญกำลังใจมันก็จะนะฮะไม่เต็มที่นะครับการครองบอลมันก็มีผลนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลมันก็มีผลอันนี้มันมีผลเกี่ยวเนื่องไปหมดเลยนะถ้าพูดถึงเรื่องการครองบอลนะครับ ไล่ตั้งแต่เริ่มฝึกซ้อมมาไล่ตั้งแต่แท็กติกมามาจนถึงการเตรียม ความพร้อมก่อนแข่งนะเติมกล่องให้เต็มนะหรือเข้าไปชมชมเกมแล้วก็กดเรื่องของการครองบอลไว้ สั่งให้ลูกทีมครองบอลไว้นะครับอันนี้ ก็มีผลนะครับก็มีผล นะฮะ เป็นไงครับ เพื่อนๆพอจะ พอจะเข้าใจนะในสิ่งที่แอดมิน เอ่อตอบหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ นะครับ ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ลองไปปรับใช้ดูนะ ลองไปปรับใช้ดูนะครับว่า เอ่อมันเข้ากับสไตล์ของเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ สิ่งที่แอดมินตอบไปมันเพื่อนๆเข้าใจหรือเปล่านะครับ ถ้าเข้าใจไม่เข้าใจไงก็คอมเมนต์กันเข้ามา หรือแอดมินตอบตรงหรือไม่ตรงยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาก็อย่าลืมนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เกี่ยวกับ การเล่น Top Eleven มีปัญหาตรงนั้นตรงนี้นะฮะหรืออยากให้แอดมินทำคลิปเกี่ยวกับประเด็นไหนก็ ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ และก็ ใครที่อยากแชร์นะครับ ทีมของเองทีมของตัวเองวางแผนดีนะครับ ชนะรวดอะไรประมาณนี้นะครับ ได้แผนดีมาใช้นี้ใช้ดีมาตลอดนะครับ ก็สามารถที่จะมาแชร์มาแบ่งปันกับเพื่อนๆได้ทางช่องทางนี้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับ ช่วงท้ายของฤดูกาลนะครับ ช่วงท้ายของฤดูกาล กิจกรรมที่ยังดำเนิน อยู่ตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของยิงจุดโทษนะครับ การยิงจุดโทษนะครับเนี่ยยิงจุดโทษเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปยิงได้นะครับ เข้าไปยิงจุดโทษได้ เพื่อ ปั้นนะครับ ปั้นนักเตะนะครับ นักเตะจอมยิงจุดโทษ จอมเซฟจุดโทษ มันก็จะมีคนที่ยิงจุดโทษดีๆ แล้วก็คนที่เอ่อเรียกได้ว่า เซฟจุดโทษดีๆนะครับ เนี่ย แต่ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องมาเลือก เลือกทีมก่อนนะว่าเพื่อนๆจะ ใช้ทีมไหนเป็น เป็นตัว นะครับ เป็นตัวเขาเรียกว่าใช้ทีมไหนเป็นตัวแทนเรานะครับ มีก็มีนี่นี่นะครับ นี่นะครับ มี คนนี้มีแข่งเยอะมาก อ่า นี่ครับ มันก็จะมีคำอธิบายอยู่ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีสี่ทีมนะครับ ตอนนี้มีสี่ทีม นะ เดี๋ยวแอดมินจะเลือกอันนี้แล้วกัน อันนี้ซาฮารา คาริเบียน แอนตาร์กติก แอดมินจะเลือกแซมบ้าแล้วกันนะแซมบ้าดีกว่า ชอบแซมบ้า นี่ครับ พอเลือกทีมเสร็จแล้วเราก็จะเข้ามา เข้ามาร่วมกลุ่มนะครับ ร่วมกลุ่ม นี่ครับ ก็จะเข้าร่วมเลยนะครับ อ่า แล้วก็จะมีพลังให้ ห้า นะครับ นะหมายถึงว่าเล่นได้ห้าครั้งนะครับ พอเล่นไปแล้วก็จะ refresh ขึ้นเรื่อยๆทุกสองชั่วโมง นะครับ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่ามี แพ็คให้ด้วยนะครับ มีแพ็กเกจให้ด้วยนะครับ แพ็กเกจอันนี้เดี๋ยวผมยังไม่แน่ใจว่าคุณเกลือกมีหรือเปล่า แพ็กเกจตัวนี้ นี่ครับ แพ็กเกจตัวนี้ ถ้าจะรับเพิ่มคูณสองอะไรเงี้ย มันต้องช้อปปิ้งหรือเปล่า นี่ครับ มีช้อปปิ้งให้ ถ้าเล่นโดยไม่ช้อปปิ้งก็ได้ครับ เล่นโดยไม่ช้อปปิ้ง เข้าไปด่วนเลย นะครับ การเล่นก็ง่ายๆครับ เวลาเราจะยิงเราก็กด ค้างตรง ปุ่ม นะครับ ยิงนะครับ ตรงที่ได้มุมยิงเลือกมุมยิงนะครับ มันจะเลื่อนหาอย่างนี้ครับ พอเราได้เรากดค้างแล้วก็ให้มันมาอยู่ที่สีฟ้าสีเขียวนะครับ เนี่ยครับ ง่ายๆใช่ไหมครับ ไม่ยากนะฮะ ส่วนผู้รักษาประตูเราจะเซฟทางไหนเราก็เลื่อนนะฮะ เลื่อนไปทางซ้ายทางขวาเซฟเนี่ยครับ เซฟได้ นี่ครับ เลือก แล้วก็กดค้างให้มันมาประมาณ เนี่ยครับ ประมาณสีฟ้าและสีเขียวนะครับ นะครับ ก็จะ นี่ครับ เซฟ พุ่งไปไม่ทัน กดค้างไว้ ให้มันมาสีเขียวแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็ยิง แบบนี้ อย่างนี้ครับ เซฟก็เลือกไปทางซ้ายหรือทางขวาแล้วแต่เราฮะ แล้วแต่เรา โอ้ เซฟได้เยี่ยมครับ นี่ครับ เลือกยิงทางซ้ายทางขวาได้หมดครับ นี่ครับ เซฟซ้าย เขาอาจจะยิงขวาก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ เขาจะยิงทางซ้ายทางขวาไม่เป็นไร เราก็เซฟไปตามสัญชาตญาณ เลือกเซฟไปตามสัญชาตญาณ และยิงไปตามสัญชาตญาณความมั่นใจครับ นี่ เราชนะเราก็จะได้แต้มชนะสิบแต้ม แล้วก็บวกกับประตูที่เรายิงเข้าไป ก็เป็นสิบสี่ นะครับ กดเสร็จเรียบร้อย มันจะ refresh ให้เราประมาณ เอ่อ อันนี้ได้รับตำแหน่งใหม่ กองหน้าแน่นอนครับ เลือกกองหน้าเลยนะครับ คนที่ยิงดีๆต้องเป็นกองหน้าแน่นอน ถ้าเราจะกดข้ามเราต้องเติมนะครับ เนี่ย กดข้ามต้องเติม เนี่ยครับ เติม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ข้ามมาถึงนี่เลย ได้สี่ดาวแล้วก็ได้พวกนี้ด้วยนะครับ ก็แล้วแต่นะฮะอันนี้นะครับแต่แอดมินแอดมินไม่กดข้ามนะครับแอดมินก็เล่นปกติ นะครับ พอเล่นปกติเราก็ออกมานะครับเข้าไปเล่นปกติ นะครับไปที่สนามนะครับแล้วก็เริ่มเล่นใหม่มันจะ refresh ให้เพื่อนๆสามสิบนาทีนะประมาณสามสิบนาทีจะบวกหนึ่งเพราะฉะนั้น เล่นได้ตลอดครับเล่นได้ตลอดสามสิบนาทีเข้ามาเล่นได้ตลอดนะครับ สามสิบตอนนี้มัน จะแปดโมงครึ่งนะครับ นี่เราก็เลือก save นะครับอืมยิงขวาอืมโหดครับ เขายิงโหดนะ ค่อนข้างจะยิงโหดทีมนี้ เขายิงขวา แล้วก็เซฟทางขวาก็ได้ครับเห็นเขายิงขวาลายแรกแล้วลายที่สองน่าจะยิงขวาอีกไหม ก็แล้วแต่ครับ <laughs> ตรงนี้ไม่ไม่ได้ซีเรียสพวกเราไม่ต้องไปซีเรียสกับมันครับ ชนะไม่ชนะไม่เป็นไร ยิงกลางเลยแสกหน้าเลยนะครับ เพิ่มโอกาสให้เขาเดาทางได้ยากขึ้น เห็นไหมครับ เขาเดาทางถูกด้วยอืมครับ ไม่มาทางนี้นานแล้วเดี๋ยวลองทางนี้ดูโอ้ยิงทางเก่าตลอดเลย เหมือนเขาเดาทางถูกนะครับ เขาเก่งครับเขาเก่ง อ่าเรายิงเข้าเหมือนกันแล้วต้องลูกนี้ต้องเซฟให้ได้ครับถ้าลูกนี้เซฟได้ก็มีโอกาสที่จะเสมอแล้วก็ sudden death กันต่อ อ้าวครับ ลูกนี้ต้องเข้านะฮะลูกนี้ต้องเข้า ลูกนี้ต้องเข้าครับถ้าไม่เข้าคือแพ้เลย อ่าเขาเซฟได้ครับ อืมเรายิงทางเดิมแพ้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับแพ้แต่ไม่ได้แต้มชนะแต่ได้ประตูนะครับสามประตูได้สามคะแนน ครับก็จะเป็นแบบนี้ ครับแล้วก็จะ refresh ยี่สิบห้านาทีจะได้บวกอีกหนึ่งนะครับ ง่ายไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับกิจกรรมนี้นะครับส่วนกิจกรรมอื่นนะ กิจกรรมอื่นน่าจะไม่มีแล้วนะอ๋อมีกิจกรรมนี้ครับที่แอดมินยังไม่ได้เล่นเลยคือกิจกรรมข่าวลือการซื้อขายนะครับก็เป็นแข่งกับ ทีมอื่นๆนะครับแล้วก็รับ ไอเทมต่างๆนะครับนี่ครับ อ่ะโอเคนะครับ ครับวันนี้ก็คงจะต้อง อ่า ขอบคุณเพื่อนๆที่ชมคลิปมาถึงช่วงท้ายนะฮะของเกมนะครับ ก็นะครับช่วงนี้เป็นช่วงท้ายของฤดูกาลแล้วนะครับทีมชุดใหญ่ของแอดมินก็อยู่อันดับสามอยู่นะครับแข่งไปยี่สิบเอ็ดนัดนะครับชนะสิบสี่เสมอห้าแพ้ไปสองนะครับอยู่สี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับ ก็ น่าจะได้เลื่อนชั้นนะฮะ น่าจะได้เลื่อนชั้นไปเล่นในลีกสูงขึ้นนะครับ ฤดูกาลหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับสำหรับทีมชุดใหญ่ ส่วนทีมชุดเล็กนะครับก็ ใช้ได้ครับ ยังรั้งจ่าฝูงอยู่ น่าจะได้แชมป์นะ น่าจะคว้าแชมป์ลีกได้นะครับ ในเลเวล สิบเจ็ด นะครับ ก็ทีมของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวแอดมินมีนัดไปเชียร์เพื่อนด้วยนะ เพื่อนบอกว่าแข่งกี่โมงนะ เดี๋ยวแอดมินจะไปเชียร์นะฮะ เอ่อ เดี๋ยวนะ เป็นของคุณ user ซี เอ็น ทรี นะครับ มีชิง เป็นเพื่อนกับในเกมของแอดมินมาหรือยังชื่อทีมอะไรนะฮะ วันนี้ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที ชื่อทีมอะไรครับ อืม ช่วยถ้าถ้าชมคลิปนี้อยู่ก็ แจ้งชื่อทีมมาหน่อยนะครับ จะได้ไปเชียร์ถูก สิบหก ห้าห้า นะครับ โอเคนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ